ฮัลโหล โอเค สวยงาม ไม่ได้กลับมาตั้งนาน พระเจ้าช่วย ระบบอะไรลืมไปหมด ตาย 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 ตัวฉันตาย อุ้ย ยังไม่มีใครมาเนาะ ใช่มา ช่องไม่ดังอยู่แล้วเนาะ กลับมารอบนี้นี่ <laughs> ตลกตัวเองว่ะ เอ้ย หาแมปเล่นหน่อยดีกว่า รอคนดูก่อนแล้วกัน <sighs> ฉันกลับมาแล้ว ทุกคน คิดถึงกันเปล่า ไม่เจอกันนาน ไม่เจอกันนาน สบายดีกันใช่ไหม <laughs> ไม่เจอกันตั้งนานทุกคน สบายดีเนาะ แม่เทียบตายเลย อุ้ย พูดไม่ได้ดีหว่าลืม <laughs> ช่างมันเถอะ แค่ตอนนี้ ยังโอเคดีอยู่ก็พอแล้ว แค่นี้ก็พอแล้ว <laughs> เออ ไหว อะไรอะ ว้าวโบ เออฉันกลับมาในรอบหลายเดือน หรือ สัปดาห์ หรืออะไรก็ช่างมันเถอะ แต่กลับมาแล้ว แค่แป๊บเดียว ระยะหนึ่ง เราก็จะกลับไปนอนอุดอู้ สักที่ใดที่หนึ่ง หลังสอบเสร็จก็อาจจะมาบ่อยขึ้นหรือน้อยลงก็แล้วแต่สถานการณ์ แต่ฉันกลับมาแล้ว นะจ๊ะ นะจ๊ะ เฮ้อถึงจะไม่อยากกลับมาก็เหอะ ฉันก็ไม่อยากจะเล่าเรื่องบางเรื่องเลย แต่ถ้าฉันไม่เล่ามันก็จะไม่หยุดเว้ย ฉันเบื่อมากเลย เอาจริงนะ การกลับมาในรอบนี้เป็นแค่ชั่วคราว แล้วก็จะไปนอนอุดอู้สักที่ใดที่หนึ่งต่อแล้วอะนะ ก็ตามสภาพอะ กว่าจะได้กลับมา กว่าจะได้คุยเล่น เฮ้อช่วงนี้ช่วงสอบของผมเนี่ย ผมเลยไม่ค่อย มีเวลา มานั่งสตรีมให้ดูเท่าไหร่ เออ อยากจะอยู่ด้วยนานๆอยู่โลก แต่ว่านะจ๊ะ ฉันมีพื้นที่ที่ต้องไปหลายพื้นที่มากเลย เช่น นั่งเรียน ทำข้อสอบ งกงกงก และอื่นๆอีกมากมาย ที่ทำให้ฉันณตอนนี้กลายเป็นพ่อหนุ่ม หลังขดหลังแข็ง สภาพก็อย่างที่ว่าไปว่า ช่วงนี้ไม่มีเวลามาเลยอ่ะ ขอโทษนะ ฉันผิดสัญญาหลายอย่างมากเลยอะ แต่มันเหตุสุดวิสัยจริงๆอะนะ ถึงบางอย่างจะไม่ควรก็เถอะ แต่ขอโทษจริงๆ กราบขอโทษ ให้อภัยกันได้ป่ะ นะนะนะ คืนดีนะ คืนดี เรามาคืนดีกันเถอะ แล้วก็ไม่รู้สิ คุณซุก ถ้าคุณซุกดูอยู่นะ หรือเกนตะ หรือใครก็ตามนะดูอยู่นะจ๊ะ ฝากเรื่องหนึ่ง เช็คเสียงไมค์ให้หน่อย เบาไปเปล่า ถ้าเบาไปจะได้ไปแก้ที่ต้นต่อได้ถูก เหนื่อยแล้วอ่ะ อยากไปนอนแล้วอ่ะ เพิ่งมาได้แค่แป๊บเดียวเอง นี่จะไปนอนอีกแล้วนะ ชีวิต เหนื่อยง่ายจัง แป๊บนะ โอเค มา อุ้ย เข้าถูกไปเนี่ย why อ่ะ อันนี้น่าจะถูกแล้วมั้ง ถูกแหละ แป๊บนึงนะ อ๋อ มา ต้องเข้าวันไหนวะ แป๊บนึงนะ ช่วงนี้เอ๋อมากเลยอะ คือฉันขอโทษนะ ฉันเอ๋อมาก ช่วงนี้ฉันคือช่วงนี้เอ๋อแบบเอ๋อเลยอะ อ๋อ อ๋อ อันนี้เข้าของวีเนอะใช่ไหม ใช่ละ แล้วไหนอะ แล้วไหนของ VTuber Studio กูอะ ไหนอะ ไหนอะ ไอ้ขี้โม้นี่หว่า เอ๊ะ เอ๊ะ ทุกคนเห็นอะไรแปลกๆข้างหลังปะ เห็นปะ เห็นใช่ไหม ถ้าเห็นกดไลค์ใช่กดแชร์ เย้ แป๊บนึงนะ ฉันลืมแล้วอะ เออ 8ปะ เออ อันที่8เลย อ้าว ยังไม่หายไปอีกเหรอ วายแย่แล้วดิ พื้นหลังวะ อ่ะ กลับมาละ กลับมาละ เอาเป็นว่ามันไม่มีอะไรหรอก ปล่อยมันไป ไม่มีอะไรหรอก พูดไปงั้นแหละ ยินดีต้อนรับกลับจะ หายไปนานจริงยอมรับ ช่วงนี้งานใกล้จบอ่ะ ช่วงใกล้จบงานเยอะมาก ก็ไม่มีเวลามาเลยอ่ะ ใครมันจะไปรู้อ่ะ ช่วงใกล้ปิดงานมันเยอะขนาดเนี้ย ใครมันจะไปรู้อ่ะ อ้าว ไม่ใช่ของตัวนี้เหรอ โอ้ยขี้โม้ อันนี้ปะ ไม่ใช่ อันนี้เหรอ โอ้ย ใช่ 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 ใช่จริงด้วย ใครจะไปรู้อะว่างานมันจะเยอะขนาดนั้น เย่ กลับมาในรอบหลายเดือน แล้วก็ในรอบหลายวันที่ฉันไม่ได้มาเลยอ่ะ ใครมันจะไปรู้อ่ะ ใกล้จบงานมันเยอะขนาดเนี้ย ใครมันจะไปรู้อ่ะ ไม่มีคนบ้าที่ไหนหรอกที่เขารู้ ขนาดฉันยังไม่รู้ เราก็ต้องไปนั่งเครียดอีก โว้ย เบื่อเว้ย มัวแต่เล่น มอเดสสังเกต ไม่ได้สังเกตพี่ออในเกมหรือเปล่า พี่เข้าใจ พี่เข้าใจ เพราะพี่ก็นั่งเล่นเกมคลายเครียดไปวันๆ ไม่ได้ขึ้นมาไลฟ์หรือทำคลิปอะไรให้ดูเลย แต่สรุปเกมบางเกมให้ดูยังไม่ได้ทำเลย เล่นเกมบางเกมก็ยังไม่ได้เล่นเลย ยังนั่งเครียดกับงานที่ใกล้จบอยู่เลยนะ โดนอาจารย์บอกว่าเนี่ย ถ้ามึงทำไม่เสร็จนะ มึงไม่จบนะ นู่นนี่นั่นอยู่นั่นเลย โอ้ย จะบ้าตาย ทำไม่ไหวแล้ว เออ พี่ก็คงช่วยอะไรเราไม่ได้หรอก นอกจากพี่บอกได้แค่ว่าก็ร้อนต่อไปนะจ๊ะ พี่ช่วยอะไรไม่ได้เลย ถ้าสมมติแบบเกมนี้มันมีอันนั้นนะ secret จริงๆนะมันมี secret จริงๆนะเว้ย ฉันขอนะขอโอโคสึได้ไหมไม่เอา secret อะอยากได้โอโคสึมากกว่า คือถ้ามันมี secret ไม่อยากได้ secret อะอยากได้โอโคสึยูตะ ได้ไหม อยากได้โอคุสุมากกว่า อุ้ยให้จริงด้วยไว้ตายเลี้ยวหรือให้อ้วกจริงด้วยอ่ะ ขอลุงเหลงมั่งได้ไหม ลูเลงอ่ะลูเลงอ่ะ ขอลูเลดมั่งเถอะนะ วายตายเลี้ยว หรือเราจะเก็บไว้ตู้ต่อไปดิ เอาไงดีเก็บไว้ตู้ต่อไปดีปะ หรือเราสุ่มให้มันหมดหมดจบจบกันไปเลย ฮ่าฮ่าฮ่า ใช่ เอาเป็นว่า รอตู้ต่อไปแล้วกันเดี๋ยวดู merchant กัน ว้ายซิติน ซื้อดิรออะไรอ่ะ โอเค ตอนนี้คอลเลกชัน ว้าย ตัว secret ที่อยากได้ไซตามะ ถ้ามีความเป็นไปได้ที่จะได้นะ ให้ได้เลยมันมาจากตู้นี้แน่นอน แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอยากได้ตัว secret สักตัวหนึ่งอ่ะ ขอตัวหนึ่งได้ไหมอ่ะ ไม่ได้ไม่เป็นไรไม่เอาก็ได้ เนี่ยอีกแป๊บนึงถ้าสุ่มไม่ได้นี่คือจะพอละ ก็คือก็จะไป ทำให้สิ่งที่ฉันทำมาตั้งนาน คือการอัพตัวสักตัวหนึ่งให้มันขึ้น จบกันสักทีอ้าวบั๊กไปแล้วเกมบั๊กเกมกาก ไม่ได้ไม่เป็นไรเพราะว่าไม่ซีกับเกมนี้อยู่แล้ว นานทีมาเล่นครั้งด้วยซ้ำ ถ้าได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไร วางแผนไว้ว่าจะเล่นเกมนี้แค่ผิวเผินแล้วก็ ไปทำอย่างอื่น มีคนเสนอเอาจริง ในหมู่ทีมงานมีคนเสนอว่าไปนั่งเล่นเกมผีกันไหมหรืออะไรไหม ทำคอนเทนต์นี้ไหมเอาจริงก็อยากนะ แต่ตัวใหญ่ๆเลยตัวใหญ่ก็เท่าแบบบักเอฟอะ ตัวใหญ่ๆอะ คือ ไม่รู้ดิ หาเกมเล่นไม่ได้จริงๆพูดจริงนะ คือไอเกมที่อยากเล่นมันก็มีอยู่แหละแต่ มันไม่น่าเล่น ในความรู้สึกส่วนตัวคือมันไม่น่าเล่นอะ ไม่อยากเล่น มันน่าเล่นเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะไปเล่นกันแต่มันไม่น่าเล่น เลยไม่อยากเล่น เราควรเอาตัวไหนก่อนดียูโตะแล้วกัน มาเรามาดูดีกว่า ถ้าได้โมนาดมาก็ดี หรือไม่ได้โมนาดก็ได้ ไม่ได้พวกลุงก็ได้ เอาตัวอะไรมาก็ได้เหอะเอาหมดอะ ไม่เอาก็สปีด เจสเตอร์ก็ไม่เอา รู้แค่เพิ่ม damage ลุงมาให้ก็ได้ ไม่ใช่ลุงก็ได้ จบอยู่ที่ตรงไหนก็เอาตรงนั้นแหละ อาเคนเหรอจบที่อาเคนก็อาเคน ไหนโงกุน โงกุนจะได้อะไร อยากรู้ จะจบอยู่ที่ไหนกันนะ จะจบอยู่ที่ตัวอะไรกันนะ โอ้โห พี่กินเยอะไปปะ คือถ้าไม่ได้อะไรดีๆ นี่คือจะเปลี่ยนตัวแล้วนะ พูดไว้ก่อนเลยว่าจะไม่ส่งไอ้ตัวนี้อีกแล้ว เหลือ100ก็คือจบเลย โอเคได้โมอะ โมนาใส่ให้ ไอหมอเนี่ยนะ เอาดี โอ้ตัวดีๆมีเป็นร้อยใส่ให้ตัวนี้ตัวเดียว ตาย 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 จบ จบแล้ว มันจบแล้ว มันจบแล้ว แหมให้ตัวที่ไม่ได้อยากได้ ใช่ ใช่ ถูกต้อง อุ้ย โอเวอร์คิวเหรอ สวยดิ ยูโตะน่าจะเหมาะอยู่ ต่อไปของท่าน เฮียทัน ไม่หวังโมนาด ไม่หวังอะไรเลยของทัน ขอแบบอะไรก็ได้ที่เพิ่มสถานะ อ่ะ ตอนนี้เริ่มหวังละ หวังเพิ่มสถานะอย่างเดียว อย่างอื่นไม่หวังเลย ไม่ได้ ไม่เป็นไร ถือว่าแค่มาสุ่มฟรีๆเฉยๆ เพราะยังไงก็แค่ใส่โค้ดอะ จะขอบคุณมากเลยถ้าเกมมัน rate drop ง่ายกว่านี้ ทัน พี่จะไม่ได้อะไรดีๆหน่อยเหรอพี่ พี่ไม่คว้าอะไรหน่อยเหรอ โห พี่โคตรหลอยถ้วยเลยอะ หลอยถ้วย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 อะ คือพี่โคตรหลอยถ้วยเลยอะนะครับ Game Master เอาเป็นอันนี้แล้วกัน <laughs> มามามา ของทันจิโร่ นี่มันอะไรเนี่ย โอ้ย จะว่าตายโอเค master ไม่ไม่ อันนี้ดิ ส่วนอันนั้น มีตัวไหนวะ มีตัวไหนแบบ เอ้ย นี่ไง ไอหมอนี่ ใส่แทงกัน เฮ้ย สวย เจ๋งแจ๋ว ส่วนกันนายไปได้ละ นายหมดประโยชน์แล้ว เราจะ โกกูเหรอ โกกูใส่เทน โอเค เราไม่มีอะไรเลย นอกจากสถานะ VIP อย่างอื่นก็ไม่มีอีกเลย เสริมแล้วที่เป็นเกมคุณภาพ พี่เข้าเล่น Roblox ครั้งตอนนั้นโลโก้เกมมันเป็นแบบไหน พี่ก็ไม่รู้ดิ แต่ที่รู้คือเกมมันเปลี่ยนไป หรือใครเปลี่ยนเกม อย่าให้รู้นะ เกมมันเปลี่ยนไปมากเลย วิชบน แล้วก็โกคูออฟฟิศ โอเค ตอนนี้น่าจะทำอันนี้ก่อน เนซึโกะ ไม่ก็ก่อน ให้สำเร็จ แต่คนยากตอนนี้เพราะว่ายังไม่ได้อัพตัวที่จำเป็นขึ้นมาเลย ก็เลยรู้สึกว่าลำบากหน่อยนิดนึง โอเค ได้ละ จะอัพตัวอะไร อ่าฮะ เวล53 damage รวมอยู่ที่ 6,000 โอ้โห ไม่แปลกใจเท่าไหร่ รีติด curse ดีไหม เอาติด curse ก่อน ติด curse โอเค ฮะ มันต้องลบคูณดาวไม่ใช่ โอเค โอ้ ไม่โอเคเลยสักนิดอะ บวกคูณดาวเพิ่ม 10% มันจะไปโอเคได้ยังไงกัน โห พี่ชาย พี่ไม่แจกให้ผมด้วยเหรอ โห stat reroll ก็ไม่แจก พี่ชายน่าจะแจกหน่อยนะ พี่ก็รู้ เกมนี้ stat reroll ก็สำคัญ ลองไป search ใน GG ดูนะครับ เดี๋ยวก็รู้เอง ถามพี่ไปพี่ก็ไม่มีคำตอบให้เราหรอก ฮ่าฮ่าฮ่า อีกสักพักก็จะไปละ เริ่มง่วงละ มาแค่แป๊บเดียวเนี่ยแหละ จะไปนอน จะไปกระโดดขึ้นเตียง ไม่สนหรอก ใครเข้ามาดูได้แค่ไม่กี่วิหรือกี่นาที ไม่สนหรอก ที่นี่เจ้าของช่องเป็นใหญ่โว้ย วาย เฮ้ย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  โอ้ โอเค ดีนะไม่ได้เปิดนั้นไว้ เปิดไว้ก็แค่ซวยนิดหน่อย อาจจะผลปีนิดนึง แต่ไม่เป็นไร หนักกว่านี้ก็โดนมาแล้ว วางได้แค่ตัวเดียวเพราะว่าเหตุผลแค่เนี้ย โหพี่ชาย เหตุผลพี่โคตรมี108อย่าง แต่พี่อ้างแค่เหตุผลเดียว เจริญละพี่เอ้ย พอบัฟโมนาดอีกละ เบื่อมาโมนาดตรงเนี้ย อ้าวว่ายตายแล้ว โอ้ สวัสดีครับ คุณเดอะฟู ผมกำลังนั่งเล่นเกมอยู่ สวัสดีครับ วาย กลับมาซะแล้ว นึกว่าคุณจะไม่กลับมาซะแล้วนะเนี่ยกับไลฟ์ของผม กำลังนั่งวิญญาณหลุดออกจากร่างอยู่ครับ เอาตามตรงก็เครียด เครียดมาก <laughs> แม่ แม่ จะบ้าตาย ก็ยินดีต้อนรับกลับนะครับ กับช่องที่ตอนนี้เครียดแทนที่จะทำให้คนหายเครียดแล้วครับ ชอบจัง ตัวปรับ damage ตัวเองแบบนี้ หลงไหลเลย ไม่ตีแอร์ผมหน่อยเหรอพี่ แล้วดูอิจิโกะมันตี พี่คือพี่เป็นดราก้อนบอลนะพี่ คือ เจเซฮากะเด เจเซฮากะเด <laughs> ของผมไปไหนแล้วอ่ะพี่ พี่ทำแบบนี้กับผมได้ไง เอ้ยปกติดราก้อนบอลมันควรตีแอร์ได้ไม่ใช่เหรอ อ๋อขอบคุณครับคุณเดอะฟู ขอบคุณมากครับ ไม่ต้องห่วงคุณผม take ขอบคุณสำหรับการ take care แล้วก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับ ช่วงนี้ อย่าโหมงานหนักมากนะครับ ส่วนผมใกล้ตายแล้วครับ เออ เพลียขั้นสุดโหดเลยอะครับ พูดตามตรง ใกล้จบแล้ว แล้วก็จะกลายเป็นความเงียบแบบนี้ ชั่วกับชั่วกัน จบกันชีวิต เฮียแกเขาน่าจะแจกอันนี้หน่อยนะ เฮ้ย มีท่านี้แล้วทำไมมันไม่ตีแอร์พี่ พี่ควรทำให้มันตีแอร์ดิพี่ ตีแอร์ผมไปไหนอะ ล้อกันเล่นปะเนี่ย พี่ควรตีแอร์นะพี่ พี่รู้ตัวใช่ไหม คือพี่ควรเป็นไฮบริดอะ คือถ้าพี่ทำแบบนั้นพี่ควรเป็นไฮบริดเว้ยพี่ พี่กวนผมเล่นปะเนี่ย โอ้ดีๆแล้วก็แบบจริงจังเลยเฮีย ล้อกันเล่นเหรอ บ้าไปแล้ว แล้วดูมันตี ทุเรศ ทุเรศที่สุด โถคุณพระคุณเจ้า ดูมันตี โอ้ แทนที่พี่จะตีแบบ อ๋อ อ๋อ รับทราบเลย รู้เรื่องละ ถึงจะไม่อยากรับทราบก็เหอะ แต่รับทราบไปแล้วล่ะ ไม่ทันละ ให้ตายเหอะ โรบิน เอาดีๆเลยนะ พี่ล้อผมเล่นเหรอ ราคาก็ต้องแพง ตัวตีแอร์ โอ้พี่ คงได้เวลาไปแล้วล่ะ เพราะว่ามันไม่มีใครดูแล้ว แล้วก็ผมหมด energy แล้วล่ะ เจอกันครับทุกคน บ๊ายบายนะ เย้ ไว้จะเจอกันใหม่ อีกทีก็ไม่รู้สัปดาห์ไหนแต่เจอแน่นอน บ๊ายบาย